วหนึ่งเรียกวสองวหนึ่งเรียกวสอง ได้ยินแล้วตอบด้วยวเจ็ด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  พระเจ้าขอความช่วยเหลือจากพระองค์พระเจ้าขอความช่วยเหลือจากพระองค์ พี่น้องที่รักครับวเจ็ด ขอความช่วยเหลือนี่คือรหัส วิทยุสื่อสารนะครับที่ในบ้านของเราใช้นะครับวิทยุที่ผมถืออยู่นะครับเป็นวิทยุที่ถูกกฎหมายนะครับมีเลขทะเบียนแล้วก็ผมก็มีใบอนุญาตครอบครองมีหรือใช้นะครับตามประกาศของกสทช.เรียบร้อยแล้วนะครับพี่น้องที่รักครับผมนำวิทยุหรือ วิทยุสื่อสารหรือรหัสวมาอธิบายให้พี่น้องได้เห็นภาพในฝ่ายวิญญาณด้วยเหมือนกันนะครับวเจ็ดมีความหมายว่าขอความช่วยเหลือนะครับตามพระคำของพระเจ้าในพระธรรมสดุดีหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดนะครับข้อที่หนึ่งถึงสองบอกว่าข้าพเจ้าเงยหน้าดูภูเขาความช่วยเหลือของข้าพเจ้ามาจากไหนความช่วยเหลือของข้าพเจ้ามาจากพระเจ้า มาจากพระยาเวห์ผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลกพี่น้องที่รักครับตามรหัสวิทยุนั้นนะครับผมอยากให้พี่น้องทราบประมาณสัก สองสาม อันนะครับหนึ่งก็คือวเจ็ดที่ผมกำลังพูดอยู่นี้แปลว่าขอความช่วยเหลือนะครับวหนึ่งแปลว่า อยู่ที่ไหนหรือจุดที่อยู่นั้นน่ะอยู่ที่ไหนนะครับเวลาเราวอหากันนะครับมันจะต้องมีอีกเครื่องหนึ่งนะครับเพราะว่ามันจะวอคนเดียวไม่ได้นะมันจะต้องมีอีกเครื่องหนึ่ง A ไปหา B และ B ไปหา A อย่างนี้เป็นต้นนะครับเป็นการสนทนาสองทางถึงจะเกิดการสื่อสารทางวิทยุได้ฉันใดก็ฉันนั้นพี่น้องที่รักครับท่านสามารถอธิษฐานทูลขอต่อพระเจ้าได้ในขณะที่ท่านอธิษฐานท่าน พูดกับพระเจ้าและในขณะที่ ท่านอธิษฐานท่านก็สามารถฟังพระเจ้าพูดได้เหมือนกันนะครับวเจ็ดแปลว่าขอความช่วยเหลือวหนึ่ง อยู่ที่ไหนหรืออยู่ที่ใดนะครับ เอามารวมกันนะครับก็จะได้วเจ็ดสิบเอ็ดแปลว่าพักผ่อนนะครับผมสรุปให้พี่น้อง ดังนี้นะครับวเจ็ด ขอความช่วยเหลือวหนึ่งอยู่ที่ไหน นะครับความหมายก็คือไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ไหนที่ใดในโลกก็ตามเมื่อท่าน ขอความช่วยเหลือจากพระเจ้า ท่านจะได้รับการช่วยกู้ทันทีท่านจะรับการช่วยกู้จากพระเจ้าและวาระแห่งการพักผ่อนหย่อนใจจะมาถึงท่านทุกคนอย่างแน่นอนตามพระคำของพระเจ้าที่กล่าวว่าความช่วยเหลือของข้าพเจ้ามาจากพระยาเวห์ผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลกดังนั้นเมื่อมีปัญหาจงอย่า ปวดหัวอย่างเดียวให้อธิษฐานทูลขอกับพระเจ้าวอหาพระเจ้าได้ทุกเมื่อพระองค์เป็นนักสื่อสารวิทยุสื่อสารที่พร้อมวสี่ก็คือปฏิบัติการเพื่อช่วยท่านแต่ขณะเดียวกันท่านจะต้องเรียนรู้อีกวหนึ่งก็คือวศูนย์ศูนย์แปลว่ารอก่อนให้คอยอยู่ขอให้ผลของพระวิญญาณบังเกิดแก่ชีวิตของท่านนั่นคือความอดทนที่เราจะสามารถรอความช่วยเหลือจากพระเจ้าได้ครับพระเจ้ามาช่วยเราแน่นอนขอให้ท่านรักษาความเชื่อมุ่งมั่นจดจ่ออยู่ที่พระเจ้าผู้ประทานคำตอบของคำอธิษฐานนะครับขอพระเจ้าอวยพรอย่าลืมวเจ็ดขอความช่วยเหลือจากพระเจ้านะครับขอพระเจ้าอวยพรสวัสดีครับ